สวัสดีค่ะ พบกับรายการป่าไพรแชนแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินมีเรื่องราวเกี่ยวกับป่าดงพงไพร มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกเช่นเคย ผลงานของโต้บางจาก ใน นางสมิงเจ้าป่า โคกศิลาป่าหินตั้ง ว่ากันว่าบริเวณป่าโคกศิลาอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านโนนมะค่า มีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่ครั้งบรรพกาล ชาวบ้านโนนมะค่าและบริเวณใกล้เคียง ต่างช่วยกันดูแลรักษาโศกน้ำใสในแอ่งหิน ที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดินโดยธรรมชาติ แม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนแล้งสักเพียงใด น้ำใสในโศกหินแห่งนั้น ยังคงรินไหลหล่อเลี้ยงชีวิตของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ รวมไปจนถึงชาวบ้านที่ผ่านทางไปมา โดยไม่เคยเหือดแห้งมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งทุกคนต่างเรียกขานกันว่า โป่งน้ำผุดโศกศิลา หวังว่าคงสบายดีนะไอ้ทิด บุญคำเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกับทิดหมานเอ่ยถามขึ้น เมื่อเดินทางเข้ามาถึงหมู่บ้านโนนมะค่า อ้าวเฮ้ยนึกว่าใคร สบายดีแต่ไม่มีเงินใช้น่ะสิว่าแต่เอ็งเธอไปอยู่ไหนมา ข้านึกว่าล้มหายตายหาไปซะแล้ว ทิดหมานพูดขึ้น เออ ว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะไอ้หมาน มันทำให้สติสัมปชัญญะของข้าแตกสั่น ตอนที่เอ็งบวชอยู่นั้น ข้าได้ไปเป็นลูกจ้างทำงานบนเรือประมง แต่จนแล้วจนรอด ไอ้ไต่กง มันพาพวกเราล่องเรือ เข้าไปหาปลาจนถึงน่านน้ำของพม่า ใครป่วยไข้หรือตีกันจนตายหา ก็จะถูกโยนทิ้งลงทะเลราวกับซากหมา ซ้ำร้ายยังถูกจับติดคุกอยู่หลายเดือน กว่าจะรอดมาได้ ก็แทบตายอยู่บนเกาะสอง ชายแดนพม่าติดกับเมืองระนอง บุญคำว่าด้วยสีหน้าไม่สู้ดี โชคดีแล้ว ที่เอ็งกลับบ้านมาครบอาการ 32 ไว้เดี๋ยวค่อยมาทำงานรับจ้างแถวบ้านเราเอาก็ได้ อย่างน้อยๆข้าวยังพอมีกิน เออนี่ไอ้คำ แล้วนั่นรถยนต์ของเอ็งหรือ ทิดหมานเอ่ยถาม อ๋อ นั่นเป็นรถของดาบน้อย ผู้มีพระคุณที่คอยช่วยเหลือข้า จนได้กลับมาถึงบ้านยังไงล่ะ บุญคำว่า เออดีแล้วเว้ย ว่าแต่ตอนนี้เอ็งคิดจะมาอยู่บ้าน หรือมาทำอะไรกันแน่วะ ทิดหมานยังสงสัย จะว่าไปข้าก็ทำงานให้ลูกพี่อยู่นะ แต่ทว่าตอนนี้ดาบน้อยแกสนใจอยากเข้าไปจับจองที่ทางทำกินแถวบ้านนอกน่ะสิ เลยให้ข้ามาเสาะแสวงหาที่ทางแถวบ้านเรา บุญคำกล่าว สองสหายเริ่มตั้งวงเล่าในตอนนั้น ด้วยมีเรื่องพูดคุยกันมากมายมหาศาล จนกระทั่งลุงดอนเฒ่าขี้เมา ไม่ค่อยรู้ประสาผ่านมาเจอ จึงมาร่วมวงสังสรรค์ ก่อนจะสาธยายบอกข่าว ในเรื่องราวของชาวบ้าน ที่เข้าไปจับจองพื้นที่ในเขตป่าโคกศิลา ตอนนี้เริ่มมีคนแถวบ้านเราเข้าไปถากถางหาที่ทางทำกินกันแล้วนะข้าว่าจะมาช่วยทิดหมานอยู่เหมือนกันแถวนั้นข้าบอกเลยว่า มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไปตลอดทั้งปีเพราะว่ามีโป่งน้ำผุดรินไหลเป็นสายธารหล่อเลี้ยงอยู่กลางดงโศกศิลา ลุงดอนเอ่ยบอก โอ้ดีเลยครับลุงดอนถ้าอย่างนั้นผมจะได้รีบพาดาบน้อยเข้ามาที่นี่บอกเลยว่าทิดหมานกับลุงดอนจะได้รับเงินค่าตอบแทนจนพอใจแน่ คืนนี้เต็มที่กันไปเลย เดี๋ยวผมพาไปร้องเพลงต่อที่ร้านอาหารในตัวอำเภออีกยังได้ <laughs> บุญคำพูดพลางส่งยิ้มให้ลุงดอน ตอนนั้นเองทิดหมานยังมึนงงสงสัยลุงดอนขี้เมา ไปเอาข่าวนี้มาจากไหนตนไม่เห็นจะได้รับรู้ แต่กระนั้นยังต้องเลยไปตามน้ำ คงเพราะความเมาไม้ทำให้นึกกระสันมันหวาดหวั่นหวั่นไหวเมื่อจะได้ไปเจอเหล่าสาวแก่แม่ไม้ ที่ร้านคาราโอเกะประจำอำเภอ ผ่านไปเพียง2 วัน หลังจากพูดคุยหมายมั่นยืมเอาเงินมัดจำของบุญคำเอาไว้ ทิดหมานกับลุงดอนในตอนนี้ไม่ได้ต่างจากลูกหนี้ที่บุญคำสามารถเอ่ยสั่งการให้ทำงานสิ่งใดก็ย่อมได้ เหตุมาจากคืนนั้น ทั้งคนเฒ่าคนหนุ่มต่างปลดปล่อยความกระสันจนลอยล่องไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รถยนต์คันงามเข้ามาจอดที่บ้านของลุงดอนในตอนบ่าย ทิดหมานยังจำได้ มันเป็นรถที่บุญคำขับเข้ามา ทว่าบัดนี้ยังมีสองร่างดูท่าทางมีสง่าราศีเดินมาพร้อมกับบุญคำ ขณะทิดหมานกับลุงดอนกำลังนอนเอนหลังพลางส่งสายตามาเมียงมอง เฮ้ยทิดหมานลูกพี่ของข้ามาแล้วโว้ย บุญคำกู่เสียงเรียกทำเอาคนเมาสะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจ เออข้ามาแล้วโว้ยทิดหมานขานตอบพลางผายมือเชื้อเชิญดาบน้อยและดาบเรืองให้มานั่งอยู่บนแคร่ ก่อนจะเดินไปตักน้ำฝนมาให้ดื่มตามมารยาทของเจ้าบ้าน ตามสบายเลยนะไม่ต้องพิธีรีตรองมากหรอก ผมเองก็เป็นคนบ้านป่ามาก่อนอยู่ง่ายกินง่ายครับ ดาบน้อยเอ่ยบอก ยินดีมากเลยครับเจ้านายถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปเรียกลุงดอนก่อนนะครับ ทิดหมานเอ่ยบอกเพียงไม่นานจากนั้น ลุงดอนขี้เมาจึงหอบสังขารอันงุนง่าน เดินเข้ามากราบไหว้ทำเอาดาบน้อยกับดาบเรือง ขวาเอามือรับแทบไม่ทัน บุญคำรีบไปหาเหล้ามาให้ลุงดอนถอนก่อน ไม่อย่างนั้นผมว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแน่ ดาบเรืองเอ่ยบอก ตอนเย็นของวันนั้น ทิดหมานต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อน เอามาเลี้ยงต้อนรับผู้มาเยือน ทำเอาดาบน้อยและดาบเรืองต่างติดใจในรสชาติ คาดว่าราตรีนี้คงต้องมีคนเมาจนฟุบหลับอยู่ที่บ้านของทิดหมานอย่างแน่นอน และก่อนจะเมาไม้ไปกว่านั้น ดาบน้อยจึงได้เอ่ยว่าจ้าง พร้อมทั้งวางเงินมัดจำให้กับคนทั้งสาม หมายการว่าวันพรุ่งนี้จะต้องเข้าไปตรวจสอบดูพื้นที่ ค่อยลงมือถากถางกันต่อไป ตอนสายของวันใหม่ บุญคำขับรถยนต์นำพานายจ้างทั้งสองพร้อมด้วยทิดหมานกับลุงดอนมุ่งหน้าเข้าป่าโคกศิลา มีชาวบ้านชายหญิงมากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะมาจากบ้านโนนมะค่า หรือว่าหมู่บ้านใกล้เคียงต่างปลูกกระท่อมหลังเล็กๆเรียงรายอยู่ประปราย บางเผาถ่านจากไม้ไร่ ที่ได้ตัดโค่นไว้ไปตามรายทาง เหล่านายจ้างมองเห็นแล้วต่างตื่นเต้นดีใจกันยิ่งนัก ตอนนี้กำลังเร่งทำงานกันอย่างหนักเลย ผมว่าต้องรีบทำกระท่อมมานอนเฝ้าไร่กันให้ไว ไม่อย่างนั้นคงโดนชุบมือเปิบแน่ ดาบน้อยกล่าว ผมว่าใจเย็นๆก่อนนะครับพี่น้อย ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าในป่าโคกศิลาจะยังเหลือพื้นที่เพียงพอสำหรับเราหรือเปล่า ดาบเรืองว่า ขณะขับรถวนหาที่จอดรถอยู่นั้น เอ้ยจอดจอดก่อนสิเว้ยไอ้บุญคำ ลุงดอนตะโกนบอกเมื่อมองเห็นลุงจ่อย เพื่อนขี้เมาของแกคนที่ชักชวนมาจับจองหาที่ทาง เฮ้ยไอ้จอย แล้วนี่เอ็งเดินไปไหนนั่นอย่าบอกนะว่า ยังไม่ได้ที่ทางกับเขาเลย <laughs> ลุงดอนเอ่ยถาม อ้าวนึกว่าใครไอ้ดอนเองหรอกหรือข้ายังไม่มีที่ลงเลยวะ สงสัยมัวแต่เมาจึงเข้ามาช้าไปตอนนี้กำลังเดินหาอยู่วะ เออนี่ ข้าว่าจะเข้าไปดูแถวป่าโป่งน้ำกลางโคกศิลาอยู่นา ว่าแต่เอ็งพาใครมาหรือนั่นลุงจ่อยว่า นี่ดาบน้อยดาบเรืองนายจ้างของข้าเข้ามาหาที่ทางทำกินเช่นเดียวกัน นั่นทิดหมานหลานข้ากับไอ้บุญคำบ้านโน้นมาข้านั่นแหละ หลังจากลุงดอนเอ่ยแนะนำทุกคนจึงทักทายกันตามมารยาท ก่อนพูดคุยปรึกษากันแบบเป็นงานเป็นการ โดยเฉพาะลุงจ่อยแกเป็นคนต่างบ้านจึงไม่ได้รู้จักกับทิดหมานและบุญคำเอาอย่างนี้นะลุงจอย ช่วยนำทางพวกเราเข้าไปส่วนลุงจ่อยก็จองที่ของลุงไป ผมจะให้ลุงดอนกับทิดหมานและบุญคำทำหน้าที่แทนพวกผมทั้งสองคน เหลือจากนั้นค่อยแบ่งกันตกลงนะ ดาบน้อยว่าพลางยื่นเงินส่งให้ มีค่าตัวแบบนี้ก็ได้เลยสิครับเจ้านาย แต่ว่าส่วนลึกของป่าโคกศิลาจะมีโป่งน้ำผุด ว่ากันว่าเป็นตาน้ำศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่โบราณ ผมเกรงว่ามันจะไม่เหมาะนะสิ ลุงจ่อยเอ่ยบอก อย่างนั้นสิดี ในอนาคตผมอาจจะได้ทำรีสอร์ทไม่แน่นะลุงจ่อยกับลุงดอน อาจได้เป็นคนสวนทำงานมีเงินเดือนกินไปตลอดชีพเลย <laughs> ดาบเรืองโพล่งออกมาด้วยความดีใจ คนทั้งหกเดินเท้าจนเที่ยงวัน ระหว่างทางต่างมีคนถากถางจับจองพื้นที่ไว้แล้ว เป็นไปตามที่ลุงจ่อยว่าไว้ ไม่นานจึงมาถึงโป่งน้ำผุดสวยใส ไหลรินหลั่งเป็นสายธารขนาดเล็ก โอ้พระเจ้า นี่มันสวรรค์ชัดๆ เอาตรงนี้เลย บุญคำ ดาบน้อยอุทานออกมาอย่างลิงโลด โดยไม่สนใจคำทักท้วงของชาวบ้านที่ผ่านมาสอบถาม ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ลุงดอนกับทิดหมานทำกระท่อมรอเลยนะ ว่าแล้วบุญคำจึงกลับไปส่งนายจ้าง ส่วนลุงดอนกับทิดหมานจะอาศัยพักนอนกับลุงจ่อยไปก่อน คนทั้งสามเร่งกางผ้าใบทำเต็นท์นอน เมื่อแล้วเสร็จจึงก่อไฟหุงหาอาหาร จากนั้นจึงผ่อนคลายด้วยการดื่มสุรารวงข้าว คนพวกนั้นโชคดีจริงๆ ที่ได้ที่ทำกินรายทาง การสัญจรสะดวกสบาย ซ้ำยังมีสายน้ำไหลไปจนถึงที่นั่น ลุงจ่อยว่า ขณะนั่งร่วมวงสุรารอบกองไฟ เรามาช้าไป3 วัน ไม่น่าเชื่อว่าพวกนั้นจะรู้ข่าว ลุงดอนกล่าว ที่จริงข่าวลือมานานแล้ว คนบ้านเดียวกันกับข้าเป็นหัวหน้าป่าไม้ เคยบอกไว้ตั้งนานแล้ว ว่าแถวป่าโคกศิลาจะปล่อยให้คนมาจับจอง เพราะเป็นเหมือนป่าโคก อยู่ดอนเดียวโดดๆ รอบๆด้านก็มีแต่เส้นทางลากไม้เก่า ซ้ำยังอยู่ห่างไกลจากป่าอนุรักษ์ ลุงจ่อยอธิบาย หลังจากทุกคนกินข้าว แกล้มกับเหล้าจนเมาไม้ได้ที่ ในคืนนั้นคนทั้งสามจึงหลับไหลไปอย่างง่ายดาย ด้วยยังมีแสงไฟ สว่างวับแวมอยู่ทั่วไป คงเป็นพวกที่มานอนเฝ้ากระท่อมทางไร่ บริเวณป่าโคกศิลาจึงไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ กลางดึกสงัด ทิดหมานเกิดปวดเบา จึงฉวยเอาหน้าไฟฉายมาส่องนำทาง หลังจากทำธุระส่วนตัวจนเสร็จสิ้น ตอนนั้นเองทิดหมานมองเห็นร่างอันบอบบาง บริเวณตาน้ำฝั่งตรงข้าม ดูจากลักษณะท่าทาง มั่นใจได้ว่าต้องหญิงสาวชาวบ้าน ทว่าเมื่อมองเห็นเส้นผมยาวเฟื้อยเป็นเงางาม ลอยล่องไปกับสายน้ำที่ไหลเอื่อย ทำเอาทิดหมานถึงกับตื่นตะลึง ก่อนสะดุ้งเฮือกด้วยกำลังตกผงะ เมื่อมีเสียงเอ่ยวาจามาจากสาวเจ้า นี่พี่ชาย ช่วยหยิบผ้าถุงมาให้ฉันหน่อยสิ เสียงจากหญิงสาวทำเอาทิดหมานรู้สึกหนาวสะบัน อาจจะเป็นไปได้ว่าผ้าถุงของเธอหลุดรุ่ย ลอยมาถึงฝั่งนี้ หากจะข้ามมาเอาอย่างทงทงเธอคงจะเขินอายพวกผีป่าวิญญาณไพร ได้สิเดี๋ยวพี่จะไปหยิบเอามาให้ว่าแต่มันอยู่ตรงไหน ทิดหมานพูดขึ้นทั้งที่สายตายังจับจ้องมองร่างงามด้วยอารามตกประมาเกรงว่าสาวเจ้าจะขวยเขิน ตรงนั้นจะพี่ชายเดินลงมาอีกสักหน่อยเดี๋ยวพี่จะเห็นเอง น้ำเสียงนั้นทำเอาขนบนหัวของทิดหมานชี้ชูชัน มันเหมือนมีพลังไฟฟ้ามาสถิตอยู่บนหัว จนรู้สึกเย็นเยือกเข้าไปถึงทรวงใน ขณะเดินลงไปที่ชายน้ำ หมายจะหยิบผ้าถุงให้หญิงสาว ทว่าทันทีที่หน้าไฟกระทบเข้ากับดวงตาของหญิงสาว ทำเอาทิดหมานถึงกับติดสตันเพราะใบหน้าที่คิดว่างดงามนั้น มันกลายเป็นใบหน้าของยายแก่ ถึงแม้น้ำเสียงของแกจะหวานแววราวกับสาวรุ่นวัยละอ่อน เข้ามาใกล้ๆหน่อยสิจ้าพี่ชาย เสียงจากนางผีพรายในสายทานเป็นผลให้ทิดหมานที่กำลังติดสตันพลันสะดุ้งเฮือกขึ้นมาในทันทีฮะเฮ้ยผีหลอกช่วยด้วยโว้ยผีหลอกจริงๆด้วย ทิดหมานหวีดร้องเสียงดังลั่นพร้อมกันนั้นยังพยายามตะกรายตัวขึ้นมาจากริมฝั่งโดยอารามสติแตกเสียงแหกปากโวยวายของทิดหมานทำเอาลุงดอนกับลุงจ่อยต่างลุกตื่นขึ้นมานั่งตั้งสติก่อนจะเดินออกมาตามต้นเสียง เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะทิดหมาน ลุงดอนว่าพลางคว้าดึงแขนหลานชายขึ้นมาจากริมสายทาน แล้วลุงดอนมองไม่เห็นหรือนั่นไงผีใหญ่แก่นั่งแช่น้ำอยู่นั่น ทิดหมานเสียงสั่นทว่าเมื่อเขาหันมามองอีกครั้ง ร่างที่ว่านั้นดันไม่อยู่อีกแล้ว เอ็งเมาจนตาลายหรือเปล่าไอ้ทิด ลุงจ่อยว่า จริงๆนะครับลุงมันเรียกให้ผมไปเอาผ้าถุงให้อีกอย่างตอนนั้นผมส่างเมาไปนานแล้ว ทิดหมานยังยืนยัน เอาเถอะเอาเถอะเอ็งคงหลอนข้าว่าควรรีบไปนอนกันเถอะพรุ่งนี้พวกเราต้องรีบไปหาไม้มาทำกระท่อมอีก ลุงดอนเอ่ยตัดบท เสียงยายแก่ยังคงโหยหวนอยู่ในโสตความทรงจำ ข้างกันนั้นยังมีเสียงกรนครางจากสองเฒ่าผู้เมาไม้ ทิดหมานไม่สามารถหลับลงได้อย่างง่ายดาย แต่กระนั้นยังฝืนทนข่มเปลือกตาด้วยรู้สึกหวาดผวากับภาพติดตาที่ได้เห็นก่อนหน้านี้ แสงสุรีสาดส่องเป็นยองใหญ่เมื่อได้ยินเสียงผู้สูงวัยพูดคุยกัน ทิดหมานจึงสะดุ้งออกมาจากห้วงผวังค์ โอ้ยผีใหญ่แก่มาเข้าฝันอีกแล้วลุง มันบอกว่าให้พวกเราออกไปจากที่นี่ซะ ทิดหมานว่าด้วยสีหน้าหวั่นวิตก เอ็งมันคิดมากไปไอ้ทิดหมานส่วนเรื่องผีสางนางไม้ข้านั้นพอเชื่อได้แต่ตอนนี้มันยุคสมัยใหม่หากไม่มีที่ทางไว้สำหรับทำกินพวกเรานั่นแหละจะพากันอดตาย ลุงจ่อยอธิบาย หลังจากกินข้าวปลาอาหารเสร็จแล้ว ตอนสายของวันลุงดอนกับทิดหมานจึงพากันไปตัดไม้ส่วนลุงจ่อยก็ถากทางที่ทำกินของแกไปซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่ทางเป้าหมายของดาบน้อย ไม่ทันถึงเที่ยงวันบุญคำจึงเข้ามาถึงป่าโคกศิลา พร้อมด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆรวมไปถึงสัมภาระอาหารอีกบางอย่าง หลังจากนั้น จึงช่วยกันทำกระท่อมอย่างเร่งร้อนหมายใจว่าจะให้เสร็จสิ้นก่อนค่ำมืดของวันนี้ เอ็งเคยเห็นของแบบนี้หรือเปล่าว่าไอ้หมัน ดาบน้อยให้ข้าพกติดตัวมานานแล้วแกบอกว่าเอาไว้ป้องกันผีป่าวิญญาณไพร รวมไปถึงแก่ของคุณไสยที่เข้ามากล้ำกลาย บุญคำว่า ก่อนจะล้วงเอารูปหล่อเสือสมิงมาให้ทิดหมานดูฮะ นี่มันหุ่นสมิงไพรพยนต์อย่าบอกนะว่าเอ็งเคยใช้มาแล้ว ทิดหมานอุทานออกมา เออบ้าไปแล้วข้าจะมีโอกาสได้ใช้งานที่ไหนวะ ว่าแต่ดาบน้อยแกเคยสอนข้าท่องสวดคาถากำกับวิชาปลุกวิญญาณสมิงไพรพยนต์อยู่นะ เอาไว้ถ้าสบโอกาสข้าจะลองใช้ดูสักครั้ง <laughs> บุญคำเอ่ยเอาฮา ในช่วงเวลาแดดผีตากผ้าอ้อมขณะคนทั้งสามกำลังเร่งมุงหลังคาหญ้าตับพลันได้ยินเสียงร้องลั่นดังมาจากฟากลุงจ่อย ช่วยด้วยช่วยด้วยโว้ยใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ลุงจ่อยร้องลั่นทำเอาคนทั้งสามที่กำลังเร่งทำงานต่างวิ่งกรูไปทางต้นเสียงทว่าเมื่อไปถึงทุกคนต่างตะลึงจังงัง เพราะภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั้น มันคือเสือลายพาดกลอน เฮ้ยถอยก่อนเว้ยพวกเรา ลุงดอนร้องสั่งเมื่อเห็นร่างของลุงจ่อยยังอยู่รอดปลอดภัย ส่วนคนที่กำลังจะได้รับอันตรายในตอนนี้ คือฝั่งลุงดอน ทิดหมานและบุญคำซึ่งไม่มีใครได้นำปืนมาด้วย ฉวยมาได้แค่ค้อนตอกตะปูกับมีดพระ ที่กำลังใช้งานอยู่เมื่อครู่ เสียงขู่คำรามจากเสือร้ายทำเอาคนขวัญอ่อนอย่างทิดหมานหัวใจแทบขาดสะบั้นไปซ้ำสอง แน่นอนว่าตอนนี้ทุกคนต่างสาวเท้าวิ่งหนีเอาตัวรอด โดยไม่ต้องเอ่ยบอกกันล่วงหน้า ลุงดอนชายชราทว่ามากด้วยประสบการณ์ ปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไทรบริเวณนั้นได้อย่างทันท่วงที ตอนนี้มีเพียงแค่ทิดหมันกับบุญคำที่กำลังสารวนหมายการจะปีนป่ายขึ้นไปอยู่บนต้นมะม่วงป่า ขณะที่ไอ้ลายพาดกลอนยังวิ่งพล่านคงเป็นเพราะความฉงนงงงันเมื่อเห็นเหยื่อของมันมีมากหน้าจนไม่รู้ว่าจะวิ่งติดตามใคร ให้ตายสิเสือมาได้ยังไงวะไอ้จอย ลุงดอนตะโกนถามด้วยอยู่บนต้นไม้ไม่ไกลกัน เอ้ยใครจะไปรู้ว่ามันเข้ามาได้ยังไงข้ากำลังเผาไม้ไรเสร็จแล้วกำลังจะกลับไปหาพวกเองแต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องขู่จึงหันหลังมาดูจากนั้นก็เป็นอย่างที่เองเห็นนั่นแหละ ลุงจ่อยเอ่ยบอก แล้วทีนี้จะทำยังไงกันดีอันที่จริงป่าโคกแบบนี้มันไม่น่าจะมีเสือเข้ามาอยู่อาศัยข้าว่ามันแปลกพิกลอยู่นะ ลุงดอนว่า หรือว่าเสือตัวนั้นมันจะเกิดจากอาถรรพ์ป่า คนเฒ่าคนแก่เคยเล่าว่า โป่งน้ำผุดในป่าโคกศิลาเป็นตาน้ำศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่โบราณ อีกอย่างคืนวานทิดหมานยังบอกเจอผียายแก่ ไม่แน่อาจจะเป็นผีพรายเฝ้าสายน้ำแห่งนี้ ลุงจ่อยสาธยาย อู้ไอ้หมานไอ้คำโวยังอยู่ดีใช่ไหม ลุงดอนกูเรียกตอนหัวค่ำทั้งที่ยังมองเห็นร่างลายเหลืองดำเดินเพ่นพ่านวกไปเวียนมา บริเวณพื้นดินทางด้านล่างโดยไม่ได้สนใจธรรมเนียมพราน ด้วยยังห่วงหากลัวว่าลูกหลานจะเป็นจะตาย โอ้ผมสองคนยังอยู่ดีว่าแต่ตอนนี้มันหนีไปแล้วหรือยัง เสียงของทิดหมานตอบกลับมาทำเอาลุงดอนกับลุงจ่อยคอยผ่อนลมหายใจได้อย่างสม่ำเสมอ เออพวกข้าได้ยินแล้วเอาเป็นว่าคืนนี้เอ็งสองคนอย่าลงจากต้นไม้โดยเด็ดขาด รอจนถึงพรุ่งนี้เช้าเราค่อยว่ากันใหม่ ว่าจะเอายังไงดี ลุงจ่อยสำทับบอก นอกจากจะต้องทนทรมานกับการนั่งเกาะเกี่ยวอยู่บนคาคบไม้เป็นเวลานาน ตามกิ่งก้านสาขาของต้นมะม่วงป่า ยังมีฝูงมดแดงมารุมกลุ่มกวนใจ ทำเอาบุญคำกับทิดหมานต่างเจ็บแปลบตามแขนขา กระทั่งเริ่มชินชาเมื่อทนทุกข์ทรมานมานานหลายชั่วโมง จนรู้สึกแสบสะท้านเข้าไปถึงทรวงใน แต่อย่างไรก็ตามทั้งสองคนยังจำต้องฝืนทนต่อบนนั้น ทั้งที่ในตอนนี้ไม่มีใครรับรู้ว่า เจ้าเสือป่าตัวนั้นมันยังอยู่แถวนี้หรือว่าหนีไปไหนแล้ว เวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมงแล้ว จนกระทั่งแสงจันทร์สว่างจ้า ไปทั่วผืนฟ้าบริเวณตาน้ำผุด กลางโป่งโคกศิลา ปรากฏแสงขาวนวลเจิดจ้า ราวกับมีหน้าไฟส่องสว่างเป็นทางยาว เสียงพูดคุยหยอกล้อของหญิงสาว ทำให้คนที่ได้ยินต่างชงนงงงัน เฮ้ยไอ้จอยนั่นมันเสียงผู้หญิงนี่วะ ลุงดอนยังปากกล้าแม้ว่าลุงจ่อยจะนั่งเงียบคอยสดับรับฟังอยู่เช่นกันไอ้บ้าดอน เอ็งนี่แก่เพราะเกิดนานจริงๆเงียบๆหน่อยสิวะตอนกลางค่ำกลางคืนได้ยินหรือมองเห็นอะไรใครเขาสอนให้เอ่ยทัก โทษทีว่าข้าลืมตัว ลุงดอนว่า ในเวลาเดียวกันนั้นทิดหมานกับบุญคำต่างหวาดหวั่นขวัญผวา คงเพราะต้นมะม่วงป่าที่สองคนขึ้นไปอยู่อาศัย อยู่ไม่ไกลจากโป่งน้ำ ทำให้คนทั้งสองสามารถมองเห็นทุกสิ่งอย่างได้ชัดถนัดตา แต่ทว่าร่างที่ดูเด่นล้าท่ามกลางตาน้ำผุดกลางป่าโป่งโคกศิลา มันคือเหล่าผีป่าและนางพรายเปลือยกายจนล่อนจ้อนสะท้อนแสงจันทร์อันนวลผ่อง จนคนหนุ่มทั้งสองถึงกับกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ ลงมาสิทิดหมานพี่บุญคำด้วย รีบลงมาเล่นน้ำด้วยกันสิ น้ำเสียงอันคุ้นเคยราวกับเคยมีสัมพันธ์เมื่อพินิจพิจมองอย่างถี่ถ้วน นั่นมันคืออดีตแฟนสาวของทิดหมาน เฮ้ยรันจวนเอ็งกลับมาบ้านตั้งแต่เมื่อไร ทิดหมานยังมึนงงสงสัยทว่าสภาพร่างกายของเขาราวกับถูกบังคับให้ปีนไต่ลงต้นไม้ทิดหมานอย่าลงไปนะโว้ย บุญคำตะโกนดังลั่นทว่าเหมือนทิดหมานไม่ได้ยินเสียงนั้นเลย เห็นดังนั้นบุญคำจึงฉวยเอาของสำคัญก่อนจะบริกรรมพระเวทลองปลุกเสกวิญญาณหุ่นสมิงไพรพยนต์ โอมพยัคโคพยัคขาจงมาประสิทธิเมในหุ่นไพรพยนต์ของข้าด้วยเถิด ว่าแล้วจึงเป่าพรวดไป3 ครั้งแล้ววางลงตรงหน้า ก่อนจะตั้งสติให้มั่นพลางบริกรรมคาถาไรพระเวทอย่างต่อเนื่อง จนมีเสียงดังอึ่งอ่นไปทั่วราวไพร เพียงไม่นานต่อจากนั้นจึงบังเกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นมาในทันใด ขณะผีป่านางไพรกำลังพุ่งปรีเข้ามาหาตัวทิดหมันพลันนั้นเองจึงปรากฏร่างไพรพยนต์มีขนสยายเหมือนเปลวไฟ ทั่วทั้งกายปรากฏอักขระเลขยันต์สีแดงเพลิง มันพุ่งพรวดราวกับลมกรด ขวางทางเหล่าผีนางไพรช่วยเหลือทิดหมานได้ทันการ เสียงหวีดร้องโหยหวนก้องกังวานพร้อมกับเสียงคำรามของเสือ ดังโฮกหึ่มกระหึ่มราวไพร ทำเอาทิดหมานได้สติกลับคืนมา เมื่อเห็นภาพอสูรสางผีป่ากำลังถูกสมิงพรายยนเข้ากัดฟัด ทิดหมานจึงหวีดร้องโวยวาย ก่อนจะหนีขึ้นต้นไม้ด้วยสติแตกซ่านราวกับคนบ้าใบ นานพอสมควรก่อนที่เจ้าสมิงพรายพยนต์จะเงียบเสียงลง เมื่อเจอฤทธิ์ของเจ้าโป่งโคกศิลานายใหญ่ของเหล่าผีป่านางไพรเข้ามาเหยียบย่ำหักคอพวกสัตว์พยนต์จนถึงคราวอวสานบุญคำถึงกับสำลักอาเจียนออกมาเป็นลิ่มเลือด ก่อนจะวูบหลับไป เมื่อสัตว์สมิงไพรพยนต์ของตนสิ้นฤทธิ์นอนแน่นิ่ง ก่อนจะสูญสลายไปในธาตุอากาศ ตอนนั้นลุงดอนกับลุงจ่อย ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ ทำได้เพียงนิ่งเงียบหวังเพียงรอดชีวิตไปจนถึงรุ่งเช้า เจ้าของโป่งโคกศิลายังคงส่งเสียงร้องโหยหวน ชวนสยองด้วยความลำพองใจ นานพอสมควรจึงกลายร่างเป็นยายแก่ ยืดตัวสูงขึ้นมาบอกกล่าว จนสองเฒ่าต้องยกมือกราบกราน เอ็งสองคนเกิดมานานแต่ไม่เคยบอกลูกสอนหลาน ตาน้ำโคกศิลาแห่งนี้ไม่ใช่ที่อยู่ของมนุษย์ ฉะนั้นแล้ว จงยกเว้นไว้ซะ ข้าอยู่ของข้าดีๆ จงอย่ามีเวรมีกรรมต่อกัน ส่วนเจ้าสองคนนั้น ไม่ต้องห่วงมันหรอก รุ่งเช้าให้พามันไปดื่มน้ำ แล้วอาการจิตหลอนจะหายไปเอง <laughs> นางพรายผียายแก่เจ้าของโป่งโคกศิลาเอ่ยบอกเพียงเท่านั้น พลันจึงมีสายฝนพร่างพราวทำเอาลุงจ่อยกับลุงดอนต่างจับไข้เพราะหนาวสั่นก่อนจะกลายเป็นคนหัวล้านในรุ่งเช้าของวันใหม่ จากนั้นเป็นต้นมาบริเวณโป่งน้ำของป่าโคกศิลา จึงมีการนำก้อนหิน มาตั้งวางไว้เพื่อเตือนใจ ไม่ให้ใครมาจับจองที่ทำกิน ส่วนดาบน้อยกับดาบเรือง ยังคงคบหาสมาคมกันกับทิดหมาน และบุญคำอยู่ร่ำไป ด้วยชอบนิสัยใจคอเพราะทิดหมานทำกับแกล้มเหล้าให้กับนายจ้างเป็นประจำ ป่าโคกศิลาหรือป่าหินตั้งปัจจุบันยังมีอยู่จริง ส่วนตำนานต่างๆที่ผู้เขียนเขียนขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น